สบายดีพี่น้องสบายดีพี่สุขุมชน มื้อนี้สิมา แพ็คของเนาะพี่น้องก็คือปลารสเท่านี้เนาะ ส่งไปฝั่งไทยเนาะพี่น้องก็คือยอดสั่งทั้งหมด ก็รวมทั้งหมดก็ประมาณ160แต่เนาะพี่น้องจะได้ก็ขอบใจขอบคุณ พี่น้องทางฝั่งไทยเด้อที่ สั่งเนาะพี่น้อง ก็หลายคนก็ถามมาว่า สั่งซื้อจังไดเนาะก็คือก็ โอนมาเนาะพี่น้อง ผมมีเด็กบัญชีเนาะเด็กบัญชีไทยนะ แล้วก็ สั่ง จองมาก่อนเนาะพี่น้องจังไรเนาะเพราะว่า ถ้าผู้ใดแบบก็มี คนที่แบบว่า สั่งมาอยู่
สบายดีพี่น้อง
แต่ว่าบ่ได้โอนเงินมาเนาะก็คือว่าบ่ได้เนาะได้บ่โอนเงินแม่นบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันบ่มีเก็บเงินปลายทางหยังเนาะพี่น้อง ถึงว่าโอนมาแล้วมันสิบ่มีของหยังข้อยก็โอนคืนคือเก่านะพี่น้องข้อยบ่ตั๋วบ่ต้มดอกเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเอาไปส่งเนาะพี่น้องให้เอื้อไปส่งอยู่2เมกเนาะก็คือเฮาฝาก เครื่องค่าฝากค่าหยังแต่หนึ่งนี่แต่50บาทเนาะพี่น้องแต่หนึ่ง แล้วก็ค่าฝากหั่น จะสิเอา แต่หนึ่งซองแต่ก็แม่นเริ่มต้น100บาทเนาะเพราะว่าเฮาไปฝากไกลเลยพี่น้องไปขามไปฝากอยู่ไทยพุ่นเนาะ ถ้าเอา10แต่ก็แม่น100บาทเอา20แต่ขึ้นไปก็จังว่ากันใหม่เนาะเรื่องค่าฝากนะหลายคนถามมานะสิมาแพ็คเลย
ทางไลน์เนี่ยก็คุ้มดีนะ
แม่นก็มีเจ้าหนึ่ง อันนั้นตัวละสั่งมาพอดีลอยเนาะลอยแต่พี่น้อง ลอยแต่ เดี๋ยวเราสิเอาแบบ เอาผู้สั่งหน่อยก่อนเนาะ ผู้นี้4แต่
นี่เด้
4แต่ใส่ปล่อยมาไปนี่4แต่เนาะเอาถุงยางมาให้ ถุงยางใส่ แล้วก็สิมีรายชื่อนำอะไรพี่น้อง อันนี้คือที่อยู่เพิ่นเนาะบ่ดอนไปอัดใส่เกียร์กระดาษมาเลยมันจังสิบ่งงเนาะ เอาใส่ตรงบ่พาเอาติเอารายชื่อใส่ก่อน
เดี๋ยวมาตัดไว้ก่อน
สิตัดบ่ได้ยังไหมเทพพระจันทร์ ไปถือ ใส่ถุงมือพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพี่น้องสิลามาว่าโอ๊ย จับแนวนั้นแนวนี้เนาะ นี่เอา เอาคือไป
อยากงกนะ
มันลายพี่น้อง มันต้องเป็น10กว่าคนเป็น10คนเนาะ นี่เดี๋ยวสิตัดละ
ไม่เขาตัดเลยคนวัฒนสาย
มันขาดถุงมือดีแล้ว
บ่นะให้แบบนี้ไม่ใช่ขาย เรื่องคนวัฒนทันที
ไปตานออกน้ำเท่าหน่อยๆเอาแต่ตัวหนังสือ ใช่เบิ่งตามที่อยู่ได้ ไปส่งพิษหมองพิษบอนนี่ตายแล้ว
เอา
ไหมเทพพระจันทร์ โอเคตัวนี้คีย์แต่เอาใส่ไว้
ต้องอันนั้นแพ็คไปจังสีพี่น้องเพราะว่า เวลา ไปส่งนะเขายังสิแพ็คใหม่อยู่อันนี้เฮ็ดเพื่อบ่ให้เอื้อยผู้เราไปฝากให้
เออ แม่น
อย่าน้องงกนะมันได้เจ้าหลาย
นี่สองสี่ห้าห้าแต่ตัวนี้ ห้าแต่ ใส่ห้าแต่
อ่าวะ
อืม
สองสี่ห้า
เออ
เอาจังสีก่อนเดี๋ยวจังแพ็คงามๆพี่น้อง
เออ
เอาจังแพ็คงามๆเลยเอาความใบไว้ก่อน
บ่ว่าอันนี้ก็ได้ ไปไป
เดี๋ยวเขาตัดเองมาเป็นเบิ่ง
อืม หาแต่ หาแต่ได้เนาะ
แม่น
ตัวนี้หกแต่ สองสี่หก หกแต่
เจ้าอะไร มาเลยเดี๋ยวเขาตัด
เก้าแยก
อันนี้ปลาดุกก็มีพี่น้องเนาะผู้เพิ่นแบบว่าอยากได้ปลาปนก็ได้คือกันได้พี่น้องบ่จำเป็นต้องเอาแต่ปลาดุกอย่างเดียวก็ได้นะ
อืม
แบบว่าอยากได้ปลาหันปลานี่ก็ สั่งได้พี่น้อง
เอออัพเออ พอดี
พกแต่บัด
เออแต่
เดี๋ยวเราจะไปทวนคือ
แยก ถนนพโยธินสายไหม เขตสายไหมกทมเออแม่น
เขตสายใหม่ 220 <laughs> สามเจ้าแล้วพี่น้อง
ตามจับเลยเนาะ
เออ
ตัวนี้510แตะ
10แต่
10แตะ
เพิ่นปิ่นอันนี้มาครบบ่เฮ้ย
เออครบ สองสี่หกแปดสิบ คือแห้งเบิดเลยพี่น้องเนาะแห้งเบิดเนาะ อย่าง
ใหม่ๆหอมๆนะพี่น้องเนาะบ่ได้เก็บใบโดนจักดีได้
ขึ้นอยู่เกม ตัวนี้จันทบุรี โอ้ เมืองชนอำเภอเมืองชลบุรี
นี่บ่
เอ้ยจังหวัดชลบุรี จังหวัดชลบุรี ชลบุรีใส่ แม่นตัวนี้เขตบางกะปิตัวนี้
เอาอีกทีนึง
นี่ ยุพิน
หน้าปลา
ยุพินเกมไซเออไป
เออ
ไปเอา ไปไป เอา
ซอยกันนะคนเดียวสิงง
อยู่ 10แตะ อ้าวคุณเนาะ เตี้ยเตี้ยมาเบิ่งร้านเนี่ยเตี้ย10แตะ ให้โทรมา ให้เนาะ
ทางปลาหลุดอยู่บ่จัก จักหน่อย
ไปแล้ววะอ๋อจะคนนะสี่แล้ววะ
บางอย่างนี่อันทกแต่10ที่10แต่
10แต่ไว้เนาะ
อ่ะ
10แต่
2 4 6 8 10อ่ะ10แต่หัน3เจ้าผู้ใดเจ้าก็บ่เอาบิลเก่ามาเบิ่งนำนะ
ตัวนี้ก็10แต่นี่
ตัวเจ้าเขียนไว้นะ
ใช่ว่าที่อยู่นะ โอ้10แต่
คุณบัวสาบ่
เออคุณบัวสาศรีรักษาโอ้ตัวนี้บ่มีเบอร์โทรเด้อ
นี่
โนนสูงจังหวัดศรีสะเกษตัวนี้ 2 4 6 8 10อ่ะ
บางกะปิ
นี่ คุณบัวสาจังหวัดศรีสะเกษตัวนี้ อ่ะ เอาทุกอย่างมาใส่ดิ เดี๋ยวต้องงง เดี๋ยวเขาจะมาตรวจอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง
นี่ก็งง
อาญามันกดถึงเนาะ
อย่ามันผิดพลาด
อันนี้ก็510ได้เนาะ
500
เออ
สองเจ้าบ่500บางอย่างกัน
2 4 6 8 10อ่ะ ยังมา บางนาเขตบางนาใต้เขตบางนากรุงเทพมหานคร
แขวงบางนา
แขวงบางนา เด้เขตบางนาใต้ตัวถึง
ไป ไปเถอะ
เอ๊ะ
อันนี้จะสีมาแพ็กกันนี่ให้งามๆให้มันแนมเห็นหรอก โอเคเนาะ
ตัวนี้เศร้าแต่ เศร้าแต่เนาะ
จะได้แพ็กใบอยู่วะ
2 4 6 8 10
ลาเต้
2 4 6 8 10อ่ะ 40
20แป
รามคำแหง เขตบางกะปิ นี่
กรุงเทพอ่ะนี่ บางกะปิเขตบางกะปิกรุงเทพ
แขวงหัวหมาก เออ
แขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพ
โอเค อ่ะเอาใส่ เบิดเลยเล็กเจ้าละ เบิดเลยเนาะ เจ็ดสองเจ็ดเจ้าเจ็ดทงนำเบิ่ง
หนึ่ง
เออหก ขันหก
สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด
เจ็ดบ่เออเจ็ดครบแล้ว เดี๋ยว เหลือ
ของอ้ายได้ได้อัน
อันนี้ของอ้ายแม่น้ำคิงเนาะสิฝาก ไปให้
เพิ่นกิน
กิน 10แตะ อยู่เพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะ นี่แหละ10แตะให้เลือกเอาโลดเอาตัวใดก็เอา
จับเอาโดดแดคือกันเบิด
บัดนี้เหลือตัวร้อยแต่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิแพ็กก่อน เราสิ แพ็กมัดไว้มัดไว้เนาะ เหลือเจ้าเดียวร้อยแต่ตัวนี้ได้แน่เพราะว่าเราสิมีแถมเลยเพอเพิ่นเอาหลายพี่น้องจำนวนเงินก็5,000 บาทพุ่นเนาะมา เหลือ เจ้าสุดท้าย ใส่ทง เจ้าสุดท้ายนี่ร้อยแต่เนาะ2 4 6 8 10ตัวนี้มีปลาดุกน้ำเนาะเจ็ดแต่เพิ่นอยากได้ปลาดุกเพิ่นที่จริงเพิ่นอยากได้ปลาดุกหลายแต่ว่ามันบ่ได้ปลาดุกเนาะได้แต่ปลาโลดพี่น้อง
ใหม่บ่ได้ได้ดอกเก็บค่ะ
เลยเฮ็ดให้ได้เจ็ดแต่เนาะ2 4 6 7 8 9 10 9 2 4 6 8 10 30 2 4 6 8 10
เอา
40เอาไฟไว้เด้อ เนาะ
ดอกคอนนี่ก็คือจังหลาย
50 60 70 80 90 101
เอาใส่ถุงมัน
2 4 8 10ใส่ซองถุงบ่ ถุงเดียวแหล้ว เพราะว่ายังสิเอาไปใส่กล่องอยู่เด้ ซื้อกล่องอยู่แล้วนี่ซอง ซื้อกล่องแพ็คอีก ครบ อันนี้คือตัวเขาสีแถมเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> แถมหาแตะเนาะ แถมหาแตะ ที่อยู่ใส่ ใส่ถุงใหญ่เลยเดียวเลยกันได้เนาะ
อ่ะ ใส่รวมๆกันโลดเลยครับพอดีมันเป็นซองทรงมันจังบ่อุ้ยหยังอายะ
สองถุง
จะแพ็คไปแล้วว่าตัวแถมนี่
แถมให้เพิ่นเลยเด้
เหรอ
หาแตะ ผู้เพิ่นซื้อได้หั่นเนาะ นี่ สองถุง โอ้
นักเติบ
น่าเติบเว้ยจักโลบ่
เดี๋ยวเราหิวไป
สิปูตา อันนี้ของเอื้อยเนาะเพิ่นสั่งไว้10แต่ ประมาณนี้เดี๋ยว รอตาก เอื้อยมากพี่น้องเพิ่นสิไปส่งเมกมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็เอื้อยมาเนาะพี่น้อง นี่จะบอกนี่กูแพ็กไว้ให้
โอ้
เขียนใส่นี่แหละ
ชื่อตามนี้
เขียนชื่อตามนี้เลย
เออ รายชื่อ ง่ายอยู่ดอกเนาะ
โอ้เออ
มีแต่เอาไปกะ ให้เขาแพ็กใส่ถุงแล้วก็
ผักที่อยู่ตามนี้เลยค่ะ
เขาก็ใช้กล้องก่อนเนาะเขาสิแจ้ง
เออเข้าใจกล้อง
เออ ง่ายอยู่ดอกแค่นั้น
นั่นเองก็อันนี้แล้วล่ะ
อืมก็บ่หนักปานใด
<coughs> มันได้ละ
เจ้าเดียวเนาะ
อันนี้เจ้าเดียวอันนี้
อันนี้เจ้าเดียว
ประมาณ
เจ้าให้ไปเขาเขียนอยู่ไส
7-8 เจ้า ฮะ
เขาเขียนอยู่ไส
เขาปิดเรา
กูหาเขาไปปิดเอา
โอ้
กูไปปิดนะบอกว่าอันนี้อย่ามันยากกู
สบายดีเด้อค่ะพี่น้อง
กันว่าจะว่าบ่ปิดได้สื่อไปก็สิยากอีก
ส่งแชต
ตามเจ้าสิมาอ่ะ
ส่งแชทก็ยากมันสิงงว่าผู้ใดจักแต่ผู้ใดจักแต่ อันนี้เอาใส่โลด แพ็กเรียบร้อยโลดก็ซ้ำมีแต่ว่าเอาไป แพ็กของพนักงานเขาแพ็กให้แต่ว่าเนาะ
เออพนักงานเขาให้
เอาไปฝากอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องอยู่ต่อเขตเพิ่นเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นสิไปเวียกพอดีนะ ไปอุบลเนาะ
ไปเรื่องบัตร
ก็เลยถือโอกาสให้เอื้อยไปฝากให้เลยนะพี่น้อง
จังฮอดไว
ปกติกันคันว่าอันนี้บ่ดอนสิฝากอยู่อันนี้ อยู่เซ่พี่น้อง ไปฝากอยู่สองเมกมันก็ฮอดไว้แล้วพี่น้องสองมื้อก็ฮอดเนาะสามกรุงเทพ ให้มาให้ทัด เด้ตัวของมึงอีกหน่อย10แต่เอานำ คะแนนแต่ว่ารถตัวนี้เอารถจักรไปพี่น้องคำว่ารถใหญ่ชื่อว่าเขาจะเอารถใหญ่ไป ฝากมันก็ยากยากเลย เพราะว่ามันสิเปลืองค่าใช้จ่ายหลาย
บ่คุ้ม
มันสิบ่คุ้มพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากำไรมันก็บ่หลายหลายดอก
คันเอาออกมันสิได้
คันเขาจะสั่งหลายๆให้แม่นอยู่ดอก
ไหลบ่บิดบ่นี่
เออซ้ำบ่อัดก็ได้
แม่นกันบ่เฮ้ย
ส่ำนี้ก็ได้
บ่อัดก็ได้
บ่อัดบ่
เออเฮา มันบ่เหี่ยดอกเพราะมันคาอยู่ในถุง
มันบ่เฮีย ทงเฮานี่ เอารถใหญ่ไปเห็นค่าน้ำมันก็ 2-3 แสนน่ะพี่น้องเอ้ย
มัดปากมันบ่ได้ยามันเต็มแล้วมัน
ค่าน้ำมันก็
เออมัดแน่
600-700ล่ะ หา600ดอนซะค่าน้ำมันบัดนี้ค่าล้านอีก แต่ว่าค่าล้านน่ะก็ 2-3 ล้านเนาะแต่ว่ารถจักรเขาบ่ได้เสียค่าล้านเนาะ
อืม ไปฟรี
ไปฟรี
มันจัก
ส่งเลยเด้อพี่น้องเนาะส่งเลยมื้อนี้เป็นวันพุธเนาะก็น่าสิฮอด
อือ
มื้ออื่นเนาะ
กา
กรุงเทพมื้ออื่นกรุงเทพฮอดมื้ออื่นแต่ว่าแถวศรีสะโกสะเกษก็
มื้ออื่นคือกัน
มื้ออื่นคือกัน
เออ
เพราะว่าเขาฝากตอนแรกนี่
ผู้ใดสิได้ไวได้ช้าเท่านั้น
อื่นเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบใจ ขอบคุณเนาะที่เพิ่นโอน ที่เพิ่นอันสั่งจองปลารถมา ผู้ใด ก็รอบนี้ก็น่าสิฟังเบิ่งคันมันมีหลายบ่ดอนสิลองโพสต์เบิ่งว่ามีคนต้องการบ่เนาะ ถ้าปลารถมันยังลงหามันอยากเบิดได้พี่น้องเนาะปลารถเพราะว่าฮอดสิเบิดยามมันได้เด้เพราะว่าช่วงนี้มันกำลังลงได้ช่วง แต่บ่จะมาไหลแน่ลอยกว่าแต่พุ่นเนาะเพราะแต่มันบ่ได้แล้ว รอบนั้นที่เอาไปส่งเอาไปฝากกันก็ร้อยปลายเนาะ
อืมร้อยปลาย
ร้อยปลายคือกันรอบนั้น ก็ฮอดฮอดเบิดเลยพี่น้องเอ้ยสองมื้อ
ร้อยปลายแต่
มื้อเดียวก็ฮอด
มื้อเดียว
มื้อเดียวก็ฮอดเนาะผู้ใดว่า อันนั้นนะแต่ว่าส่งอยู่สองมีกได้
อืมส่งอยู่ไทยมันจั่งไว
ส่งอยู่ไทยพี่น้องมันจังฮอดไวแต่ว่า ถ้าส่งอยู่ปากเซนี่ก็
ประมาณ2-3 มื้อ
ประมาณ 2มื้อพี่น้อง
2 มื้อ3 มื้อ
2มื้อ ข่อยส่งแต่ผู้ใดโอนเนาะพี่น้องผู้ใดบ่โอนก็แม่นบ่ได้กิน
มีสั่งจองมาแต่บ่โอน
<laughs> ส่งแต่ลูกค้า ผู้เพิ่นอยากได้อีหลีหั้นนะเพิ่นก็ส่ง ว่ามีปลารถบ่เพิ่นบ่ได้ถามว่าอันนี้นะโอนมาโลดปุ๊บปั๊บโลดเนาะบ่ได้ถามว่ามื้อนั้นมื้อนี้ ก็เด้อ เพราะว่าคันว่าข่อยบ่ได้ข่อยก็โอนคืนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม คันพี่น้องอยากสั่งก็ เราบ่มีอันนั้นเก็บปลายทางเนาะพี่น้อง
เออเฮามี
มีแต่ โอนจั่งของไปเนาะเพราะว่าของเราอันนี้
แต่ว่าข่อยว่าค่าฝากเท่าไรชื่อว่า ขั้นต่ำ100ก็แม่น
แม่นคิดค่าฝากไปเลยก็ได้
ชื่อว่าเอา 500กับ 600เนี่ยพี่น้องเอ้ย
อืม
เอา10แต่ก็500แล้วค่าฝากอีก100เนาะ
อืมแม่น
ประมาณนั้น
แล้วก็ไปฝากแม่คันเอ้ยป้าเอื้อยของแม่คัน แม่ฮักพี่น้อง พอแล้ว
อย่างสาม
เอื้อยเพิ่นไปนี่เพิ่นก็สิไปส่ง บ่ได้ส่งอยู่ช่องเมฆได้พี่น้องไปส่งอยู่อุบลเลยเนาะเพราะว่าสิเข้าอุบลเลยเนาะ ไปอันบ้านพี่ต่อเนี่ยพี่น้อง ไปส่งอยู่อุบลเนาะมันก็น่าสิไวพี่น้องเอ้ย ไวคราวเดียวมื้อเดียวคือสิฮอดเนาะถ้ารับเอาเนาะพี่น้องคราวเดียวก็ฮอดแหละอดเอา <laughs> ก็ขอบใจขอบคุณเนาะทุกคนที่อันนั้นสั่งปลารสนำพี่น้อง ก็ ถ้ารอบหน้ามีจั่งสิโพสต์ใหม่เนาะรอบนี้ยังเบิดอยู่พี่น้องปลารสยังน้อยอยู่เนาะเพราะว่าเราต้อง ไล่หลายๆแต่เนาะเราจั่งไปส่งพี่น้องมันจั่งสิคุ้มว่าซั่นซะถ้าว่า9แต่10แต่20แต่30แต่ก็บ่ได้เลยพี่น้องเนาะ มันต้องหลักร้อยขึ้นไปเราจั่งได้ไปส่งได้ มันต้องเอาหลายๆคนก่อนเนาะพี่น้องบางคนน่ะ ตั้งเทื่อ ก็เอา4แต่5แต่ขึ้นนี่เนาะพี่น้อง5 6แต่10แต่ มันก็ถ้าสั่งหลายคนมันก็โฮมกันเนาะไล่เป็นร้อยร้อยปลายมันก็ เราก็ส่งได้ว่าซั่นซะมันก็ ค่าฝากก็ มันก็บาทเดียวหั้นนะไปบาทเดียวเนาะบ่เสียเวลาพี่น้องไปพี่น้องมาลองปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้พ้อกัน EP หน้าเด้อ ไปดี